และกูคือ Narun ลิขิตฟ้ามานะตนทุกโชคชะตากูคนกำหนดเอง จะมีดจะไม้จะปืนก็มาให้หมดกูคนรับจบเอง และกูไม่สนหรอกกฎเกณฑ์เพราะกูนั้นชื่อ Narun และทุกๆอย่างกูคนกำหนดเองเอ้ย กูไม่ได้มีพ่อกับแม่เอ้ยเดินมาคนเดียวเดินมาตั้งไกลมือถือมันไฟพร้อมกระแทกกูไม่มีหรอกพรสวรรค์เพราะที่กูทำมันมีแต่พรแสวงแถลงให้พวกมึงได้รู้จักอะว่ากู Narun และกูของจริงและกูชอบฆ่าฟัน
แล้วมึงจะลองไหมอะไอ้เชี่ย
เย็ดแม่ไอ้เชี่ย และกูบินเดี่ยวจนมาเจอพี่ชายอ่ะพี่กูชื่อบินแล้วเขาพากู on fire อ่ะ ชีวิตกูพลิกผันกับตาลปัตรจากเด็กกำพร้าตอนนี้คนรู้จักกูมากมายชีวิตกูมัน never die เย็ดแม่เชี่ยพอเจอเรื่องร้ายกูก็ไม่ไม้หรอกพอเจอมรสุมชีวิตปัญหามากมายกูก็ไม่ตายหรอกกูหยิบไม้มาตีตีมึงทีเดียวกูทำให้ขี้ออกไอเด็กเชี่ยมึงยังกระจอกมึงดุ้งดิมึงช็อกดิโดนกูตีทำมึงดุ้งดิ
แล้วกูจะกลับมารันวงการ จำเอาไว้
และกูคือ Narun ลิขิตฟ้ามานะตนทุกโชคชะตากูคนกำหนดเองจะมีดจะไม้จะปืนก็มาให้หมดกูคนรับจบเองและกูไม่สนหรอกกฎเกณฑ์และกูนั้นชื่อ Narun และทุกๆอย่างกูคนรับจบเองและกูคือ Narun ลิขิตฟ้ามานะตนทุกโชคชะตากูคนกำหนดเองจะมีดจะไม้จะปืนก็มาให้หมดกูคนรับจบเองและกูไม่สนหรอกกฎเกณฑ์และกูนั้นชื่อ Narun และทุกๆอย่างกูคนรับจบเองเอ้ย
การกลับมาของกูครั้งเนี้ย มันไม่ธรรมดาไอ้เชี่ย จำไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ากูอะ คือ Narun ไอ้เชี่ย
CK Beats.